โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 2 ของโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม เนื่องจากคลิปที่แล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันเก่งเกินไปนะครับผมทีมมันจัดเต็มเกินไปนะครับผมก็จะเอาให้เหลือแค่พระเอกหัวส้มของเรากับแฟนของเขาก็พอแล้วนะครับผม ซึ่งอิโนอุเอะนะครับผมตอนนี้มีอยู่ 2 ร่างนะก็คือเป็นอิโนอุเอะร่างคริสต์มาสนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับผมสำหรับใครที่อยากปั้นตัวฮิลดีๆนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นแฟนเขานะครับผมให้ผู้หญิงอยู่ข้างหน้าแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเอาผู้ชายอยู่ข้างหน้าผู้หญิงอยู่ข้างหลังดีกว่านะครับโอเค ต่อไปนะครับผมไปเข้าไปสู่ที่เนื้อเรื่องที่2นะครับ โอเค เดี๋ยว นกแก้วที่ถูกสาปนะครับผมอันนี้ก็คือตอนที่แชทนะครับผมได้เจอกับไอ้วิญญาณเด็กที่อยู่กันในตัวนกแก้วนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้นกแก้วนี้ก็จะมีแบบวิญญาณแบบ Hollow แบบ ไม่ใช่เขาว่าวิญญาณ Hollow ดีวะเรียกว่ามี Hollow แบบคุ้มกันแบบเวลาใครมาเจอนกแก้วแล้วแบบเอานกแก้วไปเลี้ยงก็จะโดน Hollow เก็บนะครับผมนะเราก็เก็บ Hollow ก่อน อันนี้ก็เป็นตัวกีกี้นะครับผมที่ไม่ต้องใส่ใจไปนะครับ พลังของแชทนะครับผมก็จะคล้ายๆกับพวกฟูบิงนะครับผมหรือว่าในภาคฟูบิงเกอร์นะครับผม โอเคครับอิจิโกะก็ สู้ไปนะครับ ต่อไปนะครับผม ใครทักอะไรมา ครับก็เจอกับฮูลิก้านะครับตัวหาอะไรก็ไม่รู้ ก็คือตัวที่เป็น Hollow ที่แชท ได้เจอนะครับผมตอนที่ปกป้องไอ้วิญญาณเด็กนกแก้วนั่นนะครับก็คือไอ้ตัวนี้ที่ไปฆ่าคนที่แบบ ไปเลี้ยงดูนกแก้วประมาณนั้นนะครับ เฮกซาโดพัสตัวหาเฮลอะไรเนี่ย คือไอปีศาจแมงมุมอยู่แล้วนะครับผมก็จัดการพวกกีกี้ไปนะครับ โอเคครับมีสาระติดพิษนะครับผมตัวนี้ ก็เฮดซึกะเฮนโชไปครับ ปื๊ด อิจิโกะของผมนี่มันปลุกตื่นแล้วนะครับผมเมื่อปลุกตื่นอิจิโกะแล้วมันจะเวลา ulti มันก็จะลด fury ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม การลด fury คืออะไรนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราลด fury อีกฝ่ายแล้วอีกฝ่ายก็จะไม่สามารถใช้ ulti ได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือตอนลูเคียมาปลดอิจิโกะจากร่างมนุษย์นะครับผมแล้วก็ให้เป็นยมทูตไป fight กับฮอลโลนะครับผม เจอโกกิจิอีกแล้ว ไอตัวค้างคาวตัวฮูลิก้านี่นะครับผมถ้าเกิดเจอในด่านหอคอยนี่แบบ ตัวโคตรโหดนะครับผมมันตีแบบทีเดียวทีมหายเลยนะครับผม ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดเจอเล่นในหออะไรประมาณนี้มันค่อนข้างเก่งแต่ในเนื้อเรื่องก็ ชิวๆไปครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนื่องด้วยผมเวลเยอะด้วยแหละแต่ถ้าเกิดเริ่มเล่นใหม่ ก็พอแบบเล่นผ่านง่ายๆชิวๆว่ามันเป็นยังเป็นต้นเกมเนาะโอเคครับสำหรับ part ที่2นะครับผมนกแก้วที่ถูกสาปนะครับผม คลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ